สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่ติดตามรับชมหวย ฮานอย อยู่กับช่าง YONG เนาะครับเนาะ มื้อนี้เฮาก็มาพ้อกันคือเก่าเนาะครับ มื้อนี้เฮาก็จะมีแนวทางหวยมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะครับเนาะพร้อมกับเฮามาตรวจ ผลของ ผลของแนวทางที่เฮาเคยบอกไปเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น ของวันที่ ของวันที่สามสิบเนาะครับเนาะของวันที่สามสิบกันยาเนาะ อ่า แต่ก่อนอื่นเราก็จะมาตรวจ ผลกันก่อนนะครับเนาะผลของวันที่ยี่สิบเก้ากันยาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะ เพราะว่าเราก็ ถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติตั้งแต่ ผมเริ่มเฮ็ดช่อง YouTube มาเนาะครับเนาะ ซึ่งแนวทางของช่อง เฮาก็คือ แค่ต้องการนำแนวทาง หวยเนาะครับเนาะ ที่มาแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะ บ่มี อย่างอื่นแอบแฝงเนาะครับเนาะก็เพื่อความบันเทิงเนาะครับเนาะถ้าผู้ใด มักก็ ติดตามเนาะครับเนาะถ้าไผบ่มักก็ เลื่อนผ่านไปก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ เรื่องความ มักความชอบมันก็ห้ามกันบ่ได้เนาะครับเนาะ ครับสำหรับมื้อนี้เราก็จะมาตรวจ กันเลยเนาะครับเนาะ ตรวจของวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเก้าเนาะครับเนาะน่าจะเป็นยี่สิบเก้าถ้าผมจำบ่ผิดเนาะ หรือผมเขียนวันที่ผิดก็บ่แน่ใจเนาะครับ ครับสำหรับวันที่ยี่สิบเก้าเนาะครับเนาะยี่สิบเก้า เราก็มาเบิ่งผลกันเลยเนาะครับเนาะเบิ่ง เริ่มจากฮานอยพิเศษเนาะครับเนาะผลที่ออกมาคือเก้าหนึ่งเจ็ดศูนย์ กับสี่หนึ่งเนาะครับเนาะ แล้วก็ ปกติก็หกสี่สี่เจ็ด สองแปดเนาะครับเนาะ แล้วก็ เก้าหก วี ไอ พี เนาะครับเนาะลืมบอกขอโทษครับ วี ไอ พี ก็เก้าหกศูนย์แปดครับสองหนึ่งเนาะครับเนาะ ตัวเลข ที่ผมให้ไปมีเข่าบ่น้อเข่าเนาะครับเนาะ มีเข่าอยู่เนาะครับ เป็นสี่หนึ่งหนึ่งสี่เนาะครับเนาะ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ ก็เข่าพิเศษไปเนาะครับเนาะ แล้วก็ หกสี่สี่ หกสี่เจ็ดเจ็ดขอโทษนะครับตัวนี้ผมเขียนผิดนะครับเนาะผมเขียนผิดขอโทษหลายๆ ขอ ขอลบก่อนนะครับเนาะตัวนี้ ที่จริงมันมันออก หกสี่เจ็ดเจ็ดนะครับเนาะหกสี่เจ็ดเจ็ด หกสี่เจ็ดเจ็ด ก็บ่มีเนาะครับเนาะมีมี มีเข่าสองตัวแค่หนึ่งสี่อย่างเดียวนะครับเนาะ แล้วก็ สำหรับเลขวิ่งนะครับเนาะเลขวิ่งผมก็ให้ไป สี่กับเจ็ดเนาะครับเนาะ เลขวิ่งเขายังแน่ล่ะ เขาห้าน้อยพิเศษเนาะครับเนาะ สำหรับเลขวิ่ง เลขวิ่งเลขลูดเนาะครับเนาะ เจ็ด ห้าน้อยพิเศษทั้งล่างทั้งบนนะครับเนาะ แล้วก็ห้าน้อยปกติก็ เข่าเนาะครับเนาะ สี่เจ็ดเจ็ดนะครับเนาะ ซึ่งตัวเลข ตรงนี้ ผมว่ามันจะมีปัญหาแต่เมื่อคืนเนาะครับเนาะ ที่ผมคิดไว้นะครับเนาะ สี่โตเนาะครับเนาะที่ผมคิดไว้ เจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่เนาะครับเนาะแต่ผมเปลี่ยนเป็น สี่หนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่งสี่กับหนึ่งสี่ สี่สี่เนาะครับเนาะ มันก็เข้าคือกันครับเข้าหนึ่งสี่คือกันเนาะ กะบ่เป็นหยังเนาะ ครับสำหรับต่อไปเราก็จะไปเบิ่งแนวทางของ วันที่ สามสิบกันยาเลยเนาะครับเนาะ วันที่สามสิบกันยาเลย เดี๋ยวเราไปติดตามมาเลยครับ ครับสำหรับวันที่สามสิบกันยาเนาะครับเนาะเราก็มาเริ่มกันเลยเนาะครับ มาเริ่มกันเลย สามสองเก้าเนาะครับเนาะ สามสองเก้าครับ แล้วก็ สองเก้า สามศูนย์นะครับเนาะ ต่อไปก็เป็นหกแปดเก้านะครับเนาะ หก แปดเก้า กับแปดหก แปดเก้านะครับเนาะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นห้าแปดเจ็ด นะครับ ห้าแปดเจ็ด กับแปดเจ็ด แปดแปดนะครับเนาะ แปดแปด ครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขออธิบายก่อนนะครับเนาะตัวเลขแถวแรกนี่เนาะครับเนาะแถวที่หนึ่ง ผมก็ แถวที่หนึ่งผมคิดออกมาจากฮานอย ฮานอยพิเศษเนาะครับเนาะฮานอยพิเศษ แถวที่สองก็เป็นฮานอยปกติ แถวที่สามก็เป็นฮานอย วี ไอ พี เนาะครับเนาะมันก็เลยได้สามแถวเนาะครับเนาะแต่ว่า ตอนมันออกนะมันจะบ่ออกตรงนะครับมันจะสลับกันอยู่แน่นอนนะครับเนาะฉะนั้นแล้ว ก็ให้ เลือก นะครับเนาะ คันมีทุนก็แทงหมดนี่เนาะครับเนาะแต่ก็แทงแต่ตามสมควรนะครับเด้อบางมือมันก็เข้า บางมือมันก็บ่เข้านะครับเนาะ เพราะว่าตัวนี้เป็นหวยสูตรเฮาเนาะครับเนาะ มันอาจจะบ่คือช่องอื่นๆเขาเนาะครับเนาะ สำหรับเลข วิ่งเนาะครับเนาะเลขวิ่ง วิ่งลูดนะครับเนาะ เลขวิ่งเลขลูดนะครับ เลขวิ่งเลขลูดผมเลือก เลือกเก้า เลือกแปดแล้วกันนะครับเนาะเลือกเก้าเลือกแปดเลือกแปดเลือกเก้า พอตัวเลข มื้อนี้ก็ค่อนข้างจะมีปัญหาหลายคือกันนะครับเนาะ ซึ่งผมก็ ขออนุญาตให้เบิ่งนะครับเนาะที่ผมคิดออกมาได้เนาะครับเนาะ เก้าหนึ่งสองเก้าหนึ่งสองเก้านะครับเนาะแล้วก็ หกสี่สี่เก้านี่ค่อนข้างจะ ผม นี่ครับ นี่เป็นตัวเลขที่ผมคิดไว้ชุดแรกเนาะแต่ผมบ่เลือกเนาะครับเนาะ ผมมาเลือกชุด นี่เนาะครับ หกแปดเก้านะครับเนาะหกสี่สองตัวเป็นแปดเนาะครับเนาะเป็นเก้าเนาะครับเนาะ แล้วก็ชุดนี้ก็ ประมาณนี้นะครับเนาะผมก็บ่ได้บวกคือเพิ่มแต้มนะครับเนาะ พอบางที่มันก็จะให้เฮาเพิ่มแต้มขึ้นมา บางที่มันก็ให้เฮาบวกเนาะครับเนาะ ผมก็เลยบางที่ก็กะบ่ถือกันเนาะครับ ฉะนั้นแล้วผมก็เลยเอา ตัวเลขที่ผมคำนวณมามาเบิ่งเพื่อเป็นหลักฐานนะครับมื้อมันจะออกจั่งใดเฮาก็บ่รู้นะครับเนาะ ก็ตามนี้นะครับเนาะผม เปิดโพยแล้วนะครับเนาะ <laughs> เอาละ ก็ ภาวนาอย่างเดียวคือให้มันเข้านะครับเนาะ ครับก็มื้อนี้ก็คือสิ ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วเนาะครับเนาะทั้งเลข สามโตสองโตเนาะครับเนาะ แล้วก็เลขวิ่งเลขลูดเนาะครับ ก็สุดท้ายนี่ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเนาะ สิมีสุขภาพแข็งแรงเนาะครับเนาะแล้วก็ขอให้ตัวเลขชุดที่ผมเขียนไปนี่ก็ ขอให้เข่าเนาะครับเนาะ ขอให้ถูกรางวัลนะครับนะครับ แล้วก็สำหรับมื้อนี้ก็คือสิจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วครับผม สวัสดีครับผม